จัดเต็มตั้งแต่ลูกแรกเลยเหรอแถวบ้านเรียกว่าเอาจริงแล้วเนี่ย
โอ้ยโซจังเนี่ยท้าคนอื่นไปเรื่อยเลย
นี่ขนาดซ้อมเล่นซะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนายท่านประธานรุ่นพี่
เสนอตอนการเตรียมตัวรับขุมนรก
เนี่ยเหรอตีแบบโปร ไม่สิฉันเห็นเขาแข่งแล้วเขาตีหลากหลายกว่านี้ ถ้าขืนตีโต้ไปง่ายๆคงไม่ชนะแน่ๆเดี๋ยวนะ ยังไงฉันก็ไม่ชนะอยู่แล้วนี่นา ถ้าอย่างนั้นในสิบนาทีนี้จะเสียกี่แต้มก็ช่าง ขอได้สักแต้มก็แล้วกัน ถ้าฉันคิดได้แบบนั้น ฉันจะไม่กังวล เดาทางเลยแล้วกัน ฮึบ ตีได้แล้ว โอ้
อุ้ยสุดยอด
โอ้
เยี่ยมเลย
เอา
ตีสวยดีนี่แต่ว่าช้าไปหน่อยนะสามสิบศูนย์
เขาตีโต้กลับมาโดยที่ฉันไม่มีลุ้นเลย เอาเถอะตีกลับได้ก็ถือว่าดีแล้วลูกต่อไปต้องดีขึ้น แล้ววิ่งผิดทาง
อ๋อ
สี่สิบศูนย์
อ้าววิ่งไปได้ยังไง
ไม่น่าเลย
อึ๊บ แรงมาก ลูกที่เขาตีมันหนักหน่วง แต่ท่าทางของเขาดูสบายๆ ทั้งแขนและขาดูไม่มีความกังวลเลยอะ ขนาดตัวเราก็พอๆกันนี่นะ แต่กลับรู้สึกเหมือนว่าขนาดตัวของเราแตกต่างกันมาก
อีแค่ไม่ยอมเอามือให้เลยแบบนี้ไอ้จังสู้เขาไม่ได้หรอก
นั่นสิ
นายท่านจัดเต็มแน่ๆอยู่แล้วไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครก็ตามใครดูไม่รู้เรื่องช่วยสอนเขาด้วยนะ
จริงเหรอฉันรู้สึกว่าเขาไม่รู้จักการคุมแรงมากกว่านะ
ถึงโชคดีเดาทางถูกและตีโต้ได้แต่ไม่มีโอกาสได้แต้มเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันเดาทางเลยก็แล้วกัน ตา
ตอนนั้นวิ่งมั่วดำน้ำ
ทำยังไงดีพอออกวิ่งก่อนตีลูกก็โดนตีลูกไปอีกทางโดนหลอก ฉันต้องใจเย็นๆทำให้ได้ก่อนอื่นต้องตอบสนองให้เร็วแล้วก็ตีลูกให้แรงมากขึ้น เอาละ
มองตาม
ถ้าขืนเล่นแบบนี้อยู่คงไม่รอดแน่
เฮ้ยอีแค่ขึ้นหน้าแน่ละ
ฉันต้องวิ่งออกซ้าย
เฮ้ยหมอนั่นเดาทางอีกแล้ว
เขาจะต้องตีทางขวา
ฮะ
ทำได้แล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
โซจิพอได้แล้ว นะบอกแล้วห้ามซ้อมก่อนแข่ง
เอาเถอะเอาเถอะสิบนาทีก็ยังดี โน้ตคุง นายชื่อว่าอะไรนะ
อ๋อมารุโอะครับ มารุโอะเอจิโร่ครับ
มารุโอะคุง ไม่ต้องครับก็ได้ เรารุ่นเดียวกัน
อ๋อจริงด้วย
โทษที สงสัยเขาจะแข่งไม่ได้แล้วใครจะซ้อมกับฉันอีกล่ะ
เออพร้อมเดี๋ยวฉันรอแทบไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เล่นกันซะนานเลยนะอีก
ซ้อมกับทาคุมะซังไม่ไหวหรอกแต่ขืนซ้อมน่ะผมต้องเล่นจริงๆแน่เลย
อันนี้ถ้าหากว่าซ้อมหนักเกินไปนี่ต้องหยุดเล่นทันทีนะเข้าใจไหม
ฮะ โอ้โหงานหนักนะเนี่ย
เอานะ
เก่งมากเลยเอจัง
เฮ้ยเขาสุดยอดเลย
รุ่นพี่เองก็สุดยอดเหมือนกันละแหม return สวยเลยลูกนั้นทำแต้มได้อีกต่างหาก
<laughs> ลูกนั้นน่ะถ้าแข่งจริงคงไม่ได้แต้มหรอก
เฮ้ย
นี่คือการเล่นระดับโปร ฉันจะต้อง จำความรู้สึกนั้นเอาไว้ เพื่อเตรียมพร้อมเป็นมืออาชีพ
อาจารย์ อาจารย์
อ่าได้เวลาแล้วไปเถอะโซจิ
อ๋อหมดเวลาแล้วเหรอไปก็ได้ ไปก่อนนะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะ
เอานายท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ
เอาละไปซ้อมกันต่อ มารุโอคุง
เออ ครับ
วันนี้ไม่ต้องซ้อมแล้ว
ครับ ฮ่า ฝีมือคนละชั้นเลย
ทาคุมะกับนัตสึวันนี้ไปซ้อมกันที่คอร์ตด้านนอกนะ ไปเตรียมพร้อมก่อนแข่งอาทิตย์หน้าด้วย
ค่ะ
มารุโอะคุงตามฉันมา
ครับ
ฝึกพิเศษเหรอ
ไปกันเถอะ
เอาละวันนี้เราจะซ้อมเพื่อเป็นโปรกัน
ผมพร้อมแล้วครับ
นับว่าโชคดีมาก ที่เธอได้แข่งกับโปรจริงๆ พอจะบอกได้หรือเปล่าว่าโซจิต่างจากเธอยังไง
บอกได้เลยว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่เทคนิคการตี แต่ว่าพื้นฐานร่างกายเราต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ถูกต้อง หมายความว่าเธอต้องฝึกกายใจเทคนิคไปพร้อมๆกันเพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นโปรได้ เริ่มจากแรงกายก่อนเพราะแรงกายเป็นส่วนสำคัญในการตีลูกออกไป เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุด ระหว่างที่เราพัฒนาร่างกายของเธอเนี่ยฉันจะเสริมสร้างแรงใจและเทคนิคไปด้วยเข้าใจนะ
ครับ
เธอคงจะเตรียมใจเอาไว้แล้วว่าต้องเจอหนัก
ครับ
เวลาสองเดือนนับจากนี้เธอจะไม่ได้ลงแข่งแบบจริงจัง เพราะว่าเธอจะต้องเก็บแรงเอาไว้ และฉันเชื่อว่าเธอก็จะผ่านมันไปได้แน่
จะหนักแค่ไหนกันนะ
จะเริ่มจากรับลูกเธอจะต้องรับลูกจากฉันให้ได้
ครับ เอ๊ะ
เอา
ตีมุมกว้างมาเชียว ต้องเอื้อมจนสุดแขนทุกลูก ยากฮะ แต่ว่า ฉันซ้อมหนักมาตลอด นี่แหละที่ฉันต้องการ
เอาละพักได้ยี่สิบวิ เมื่อกี้ตีสี่สิบวิถึงแม้จะเป็นระดับโปร ก็ถือว่าซ้อมหนัก หลังจากตีสี่สิบวิแล้วจะต้องพักร่างกายยี่สิบวินาที พวกเราจะซ้อมกันไปแบบนี้แหละ
อย่างนี้นี่เอง
เอาละหมดเวลายี่สิบวิแล้ว
ครับ เฮ้ย กำหนดเวลาต้องมีเหตุผล ฉันต้องจดลงสมุดโน้ต โค้ชมิอุระสอนโปรมาแล้วเยอะแยะ โค้ชเต็มที่แล้ว ฉันก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน
เอาละพักได้ยี่สิบวิ จบไปแล้วสองรอบวันนี้เราจะซ้อมสิบห้ารอบด้วยกัน
สิบห้าเลยเหรอ
ตัวเลขนี้เป็นเลขเฉลี่ยในการทำแต้มสองเกม หลังจากนั้นจะพักเก้าสิบวิ เทียบเท่ากับตอนสลับคอร์ต เธอจะต้องตีแบบนี้สามเซต
สามเหรอ
นั่นเท่ากับหกเกมในการแข่งจริง
เดี๋ยวก่อนนะ สามเซต เซตละสิบห้าเท่ากับสี่สิบห้าแค่สองรอบก็เกือบตายแล้ว
หมดเวลายี่สิบวิแล้ว เอาละตีอีกสี่สิบวิ เอาละพักยี่สิบวิ
หายใจไม่เต็มปอดก็หมดเวลาซะแล้ว
เออ ฮะ
นี่ไปดูเอจังไหม
จะไปทำไม
อย่างนั้นละวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไม่ไหวแล้ว เออ
นี่ ห้ามอู้สิ ถ้าไม่วิ่งก็ไม่ได้อะไรหรอกเนอะเร็วเข้า ฉันรู้ว่ามันเหนื่อย การวิ่งกลับไปกลับมา จะพัฒนาข้อต่อกับกล้ามเนื้อ จะทำให้ไม่เกิดอาการฉีกขาดหรือว่าอักเสบขึ้นได้ และพอร่างกายรู้สึกอ่อนล้าเซลล์ในร่างกายก็จะเรียกหาออกซิเจนหัวใจและปอดก็จะทำงานหนัก ทำให้ร่างกายไม่อยู่ในสภาวะปกติ ถ้าหากว่าทำแบบนี้ไปสองเดือน ร่างกายจะจดจำสภาวะนี้และคุ้นและชินกับมัน แล้วร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อปกป้องกล้ามเนื้อและกระดูก และเมื่อถึงสภาวะนั้นเมื่อไร มันก็พร้อมที่จะเล่นเทนนิส เอาละผ่านไปอีกสองเกม พักเก้าสิบวิระหว่างเปลี่ยนคอร์ต
เพิ่งสามสิบรอบเองเหรอ
เอาละครบเก้าสิบวิแล้ว
เหรอ
ต่อไปตี forehand backhand volley volley แล้วก็ตบ
เออ
เอา volley อีกครั้งหนึ่ง ตบ วิ่งกลับไป ใส่ให้เต็มสูบ ขึ้นหน้า เอาเอา เฮ้ยเป็นอะไรไปนี่เพิ่งเริ่มเองนะ
ขอโทษครับ ร่างกายมันไม่ขยับตามที่สั่ง ตีให้ช้าลงหน่อย ได้ไหมครับขอช้ากว่านี้
บังคับให้ร่างกายฟังที่เธอสั่ง สั่งมันว่าเธอจะเล่นเทนนิส เธออายุสิบหก นี่เป็นโอกาสสุดท้ายถ้าคิดจะ turn pro
เออเออ
ถ้าเธอยังเด็ก จะค่อยๆฝึกตามลำดับได้ แต่นี่มาเริ่มตอนโตแล้วนะถ้าเธอคิดจะ turn pro และมัวแต่ช้าอยู่นะเธอจะไม่มีวัน turn pro ได้สำเร็จหรอกรู้เอาไว้ด้วย
ฮะ เอจัง เป็นยังไงบ้าง
อ๋อนะจังเออฉันรู้ตัวช้า ฉันน่าจะเล่นเทนนิสตั้งนานแล้ว
อะไร เกิดอะไรขึ้นเหรอ
โทษทีนะฉันเหลือเวลาแค่สามสิบวิ
ฮะ
ฉันตั้งใจกับเรื่องนี้ พรุ่งนี้มะรืนหรือวันถัดไปฉันต้องซ้อมแบบนี้เวลาพักจะน้อยลง ร่างกายฉันจะรับไหวเหรอ
มาเริ่มเซตที่สามกันเลย
ขอร้องแล้วนะสู้ต่อนะ
สี่สิบวิ
เหลือเวลาสี่สิบวิ
เอ๋อ อ๋อ เอาสอบอยู่เหรอ ยังไม่ได้ทำสักข้อ
หมดเวลา ส่งกระดาษคำตอบมาข้างนอก
ไม่จริง ฝันเหรอ เออโอ้ย กว่าจะได้นอนก็ดึกแล้วดันมาตื่นตีสามอีกนี่ร่างกายของฉันปวดไปทั้งตัว ฉันฝึกซ้อมเพื่อเป็นโปรมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว นี่นะสินะที่เขาเรียกว่าเหนื่อยจนนอนไม่หลับนะ หรือว่าร่างกายของฉันไม่เหมาะที่จะเทิร์นโปรตั้งแต่แรกแล้ว ไม่สิ นี่เพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเอง ฉันยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้ฉันตั้งใจแล้วจะหันหลังกลับไปไม่ได้การที่เราคิดมากไปก่อน ไม่ได้มีผลดีอะไร ว่าแต่ฉันจะทำยังไงดีกับความเจ็บปวดนี้ จะนอนก็นอนไม่หลับ โอ้โอ้ย ถ้าอย่างนั้น ท่องศัพท์ก็แล้วกัน Overcome เอาชนะ Defeat พ่ายแพ้ โอ้ย Lift กระโดด Not คำนับ
เป็นอะไรหนทางยังอีกยาวไกลนะ
ขอโทษครับ
เอาละวันนี้เก็บลูกได้ เออนี่มารุโอคุง วันพรุ่งนี้ฉันต้องไปที่โอซาก้า
เอ๊ะมันไปทำไมครับ
ลืมไปแล้วเหรอ การแข่ง All Japan Junior ทาคุมะกับนัตสึเขาลงแข่งด้วย
อ๋อ
เธอต้องซ้อมด้วยฉะนั้นต้องไปแล้วกลับเลยอยากไปไหม จะได้มีแรงบันดาลใจยังไงล่ะ
ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงตื่นเต้นมากที่จะได้ดูการแข่งขัน แต่ความล้า อาจทำให้ฉันรู้สึกแย่ลงไปก็ได้
ที่นี่คือสนามที่ใช้แข่ง All Japan Junior
โอ้โห
เป็นไง อยากยืนตรงนั้นไหมล่ะ
ทุกคนดูเก่งกันหมดฉันจะสู้ได้เหรอ
คานากาวะมีสี่คนมิยากาวะโอบายาชิอารยะและก็ทาคุมะของเรา
มิยากาวะกับโอบายาชิไม่มีอันดับ อารยะคุงอันดับสิบหก โอ้แต่ว่าทากุมะซังอยู่อันดับสี่แฮะ
แสดงว่ามีอีกสามคนที่ฝีมือเหนือกว่าทาคุมะ เดี๋ยวฉันต้องไปดูนัตสึก่อน เธอลองดูพวกมือวางกันแล้วกันนะ
อ๋ออ๋อครับ มือวางอันดับห้า คันดะฮิซาชิจากคิวชู เขาควบคุมลูกสปินได้หนักหน่วง ถึงแม้ว่าตัวจะเล็กกว่าฉัน เขาอยู่ระดับใกล้ทาคุมะซัง ดูเขาคงได้ประโยชน์ ใช้ลูกไรซิ่งอย่างคล่องแคล่ว เขามีขาที่แข็งแรงมาก เอ๊ะ โอ้โอ้ พิมพ์คอมระหว่างดูการแข่งขันจะว่าไปก็คล้ายๆฉันเลย ผู้เล่นระดับชาติคงจะพิมพ์ลงคอมแทนการจด
สมุดเหรอไม่เหมือนฉันเลยเนี่ย ดีเหมือนกันนะไม่หนัก มีแค่สมุดกับดินสอและที่เหลาดินสอ
อืม อืม อืม
หืมหืม
ยาก
เอ้ย นี่
ทาคุมะซังโอ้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 ยวิ่งเลยเจ็บชะมัด
ไม่ได้ลงแข่งนี่ไปรู้จักมักจีเขาได้ยังไงฮะ
เออเออใครเหรอ
เอกว่าคุงสวัสดีกินข้าวหรือยังอืม
เออ รู้จักทาคุมะซังด้วยเหรอ
ก็แง่อยู่แล้วล่ะสิ
ผมมีมาโต้จากเทนนิสไทม์นะครับรบกวนเวลาหน่อย คุณมาดูคันดักแข่งใช่ไหมครับ เขาน่ะเป็นเด็กม .สี่ ที่เข้ารอบรองจากการแข่ง Inter High School
เด็กม สี่ เด็กกว่าฉันอีก
เขาเป็นตัวหลักของโรงเรียนยานาเสะ เด็กม .สี่ ที่ทุกคนให้ความสนใจ เพราะว่า จะขอสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวทีหลัง ส่วนเอกว่าคุงมีเรื่องอะไรหรือเปล่าถึงได้กลับมาเล่นในการแข่งครั้งนี้ครับอ๋อแล้วนี่เอ่อนาบาเอะคุงเด็กม .ห้า รู้สึกยังไง ที่เป็นตัวเต็งสำหรับการแข่งในครั้งนี้เนี่ย
เฮ้ยตัวเต็งตัวโต๊ดอะไรกันผมมาอันดับสองไม่ใช่มือวางอันดับหนึ่ง
นี่มือวางอันดับสอง อีกตัวเต็งหนึ่งเหรออายุเท่าฉันแต่เก่งกว่าทาคุมะซัง
เอาละครับ ไว้มาเจอกันใหม่นะครับ
ว่าแต่ชื่ออะไรอะไม่รู้จัก
อ๋อมารุโอเอจิโร่ครับ
ยินดีที่รู้จักนะนายเป็นพวกเก็บรายละเอียดสะสมชั่วโมงบินสิท่า
เออ
อืม แล้วรายการเนี้ยนายไม่ได้ลงเหรอ
เออเขาตั้งเป้าที่จะ turn pro อยู่นะนะ เท่าที่ดูนี่คงจะได้ลงรายการนี้ปีหน้าแล้วหรอมั้ง
นี่ทาคุมะซังรู้เรื่องได้ยังไงกันน่ะ
ดูจากการซ้อมใครก็มองออกทั้งนั้นแหละ มองแวบเดียวก็รู้แล้ว ว่าแต่ยังปวดกล้ามเนื้ออยู่ใช่ไหม
เออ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 จริงด้วยสิ
ฉันมีครีม เอกว่าเป็นนักเทนนิสที่เก่งที่สุดในรุ่นของเราเลยแต่หลังจากที่อิเคโซจิโผล่เข้ามา ชื่อของเอกาวะก็ค่อยๆจางหายไป
อิเคโซจิ
ขณะฉันยังทึ่งในความสามารถของอิเคโซจิ ฉันน่ะพยายามมองข้ามความรู้สึกนั้น เอกาวะเป็นนักเทนนิสที่ไม่ต้องซ้อมหนักเพราะว่าเขามีพรสวรรค์มากอยู่แล้ว ถ้าเขาข้ามความรู้สึกเดียวกับฉันไปได้เขาจะเป็นคนที่น่ากลัวมากในจุดนี้เวลาที่ต้องแข่งบนคอร์ตเดียวกัน
นั่นนะสินะโค้ชบอกว่าเขามีฟอร์มที่ดี หลังๆเนี่ยเขาขยันซ้อมขึ้นมากด้วย
อ้าวเหรอเหรอ
อืม อะไรเนี่ย เหมือนแบบฟอร์มแพทย์เลยอะ
ผู้เล่นที่ดีเนี่ยต้องเก็บข้อมูลคู่แข่งก่อนเริ่มแข่งเพื่อวิเคราะห์คู่แข่งของตัวเอง มาโรคุงล่ะ คิดว่าอะไรคือผู้เล่นเทนนิสที่ดี
เออ ออก็มีเทคนิคแล้วก็มีกำลังกายกำลังใจด้วย ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีกับตัวเราเองเท่านั้นน่ะ
อ๋อโดยรวมแล้วนายคิดเหมือนฉันเป๊ะ
เหรอ
การเล่นเทนนิส คือการวิ่งในคอร์ต สิบ เมตร สาม ชั่วโมง ระหว่างที่วิ่งไล่ลูกเทนนิสอยู่ อาจจะต้องวิ่งเร็วกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขาพูดถึงทฤษฎีเทนนิสอยู่เหรอ
เราต้องระเบิดพลังเพื่อวิ่งในระยะ สิบ เมตร ซึ่งสั้นกว่าวิ่งแข่ง กำลังกายทำให้สู้ได้ถึง สาม ชั่วโมง ต้องตอบสนองและตัดสินใจได้รวดเร็ว เพราะลูกเนี่ยจะพุ่งมาเร็วกว่าลูกเบสบอลของทีมชาติอีก ยังมีเรื่องเทคนิคที่ต้องเล่นให้ได้ในหลายรูปแบบ ควบคุมลูกได้ดีเหมือนกับร้อยด้ายลงเข็ม ใจต้องแกร่ง เพราะต้องอยู่คนเดียวบนคอร์ต ต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวคนเดียว นั่นหมายความว่า ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วก็ถูกโจมตีแน่ ถ้าหากว่า มีการวัดผลแล้วได้ A กับ C เท่าๆกัน ได้ B ทุกอย่างยังดีสักกว่า แสดงว่าคนที่มีความสามารถ เฉลี่ยจะแกร่งมากกว่า แต่ถ้าหากจะให้ดีที่สุดคือ ได้ A ทุกตัวโดยไม่มีจุดอ่อน ถ้าทำแบบนั้นได้จะดีมากที่สุด ฉันยังด้อยพัฒนาอีกเยอะ
เอหมดเหรอ
เป็นสิ่งที่ฉันคิดนะ ถ้านายเห็นด้วยกับฉันมันก็ดี ฉันคิดว่า นายคงจะเข้าใจที่ฉันพูดไปมากเหลือเกิน
เอาละแข่งสามเซตนาบาเอะเสิร์ฟก่อนเริ่ม
เอทั้งหมดเหรอ อยากรู้จังเขาเก่งแค่ไหน เอ๊ะ ก็เล่นธรรมดานี่
สิบห้าศูนย์
แต่ก็ยังทำแต้มได้ก่อน เขาเล็งไปที่จุดอ่อนที่คู่แข่งของเขามี
โอ้นาบาเอะขึ้นหน้าเน็ตแล้ว
ออกสามสิบศูนย์
ไม่เข้าใจเลยนาบาเอะนี่เก่งตรงไหนนะ
ฉันว่าเขาเก่งออกนะ เขาแค่ไม่ปล่อยรังสีอำมหิตเท่านั้นเองล่ะ
ไม่ ไม่ใช่เพราะคู่ต่อสู้พลาด แต่เขาทำให้คู่ต่อสู้พลาด
สี่สิบศูนย์
เขาเสิร์ฟไปลงจุดเดียวกัน แต่ใช้รูปแบบที่แตกต่าง ยิ่งหลายลูกขึ้น ลูกที่ตกลงดูเหมือนจะเร็วขึ้น การแสดงออกที่ยังคงเหมือนเดิม ทำให้ยากจะเห็น แต่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เขาวางเอาไว้ เป็นการเล่นพื้นๆ แต่ว่ามีประสิทธิภาพ เนี่ยเหรอการเล่นของคนที่อยากได้เอ
เกมนาบาเอะหนึ่งศูนย์
อ่ะ นั่นไงมาโรคุงอ่ะ
เอออ๋อ มิยากาวะคุงโอบายาชิคุง แข่งเสร็จแล้วเหรอ
อืมพวกเราสองคนแพ้ทั้งคู่เลย คงต้องไปให้กำลังใจทาคุมะซังกับอารยะคุงแทนแล้วล่ะ
จริงเหรอเนี่ย ขนาดสองคนนี้ยังแพ้ตั้งแต่รอบแรก นี่สินะ All Japan Junior ปีหน้า ฉันต้องมาแข่งที่นี่ให้ได้
放課後とレンジの空、また明日ねって手を振って帰り道に一人きり、手を伸ばせば遠くて取り残された夕焼け、今もちゃんと覚えてる。夢を見て追いかけて気がつけば日も暮れて、それでも頼りない足取りで踏み出せる。何度も何度も転んで泣いたっていいんだよ。あの日の誓いと溢れる想いがここにある。明日も明後日も夜明けが街を照らしてく。昨日に負けられない今日を重ねてく小さな歩幅で。
ฉันชวนซาสกิซังมาเชียร์นายด้วยนะ แต่เห็นว่าเขากำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมงานวัฒนธรรมอยู่
จริงๆฉันก็ต้องทำด้วยแต่ฉันฝากให้ซาสกิซังช่วยรู้สึกผิดจริงๆเลย ต้องหาทางตอบแทนเขาบ้างแล้วล่ะ หลังจากนั้นไปฉันต้องกลับไปซ้อมต่อ
อ๋อดีแล้วล่ะดีแล้ว
ติดตามชมตอนต่อไปขนมปังหน้าเนื้อกับยากิโซบะ